สูตรนี้เดินดีนะคะสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะคะอารามานะคะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสูตรนี้เราจะใช้หลักหน่วยนะคะบวกกับหลัก10บนนะคะอย่างวันที่19นะคะ3677นะคะเราก็จะใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยก็คือ7บวก7ได้เด่น1ตัวนั้นก็คือ4นะคะ หาตัวเด่นที่2นะคะเราจะใช้หลักร้อย เราจะใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10นะคะบน วันที่19นี้นะคะหลักร้อยก็คือ6นะคะบวกกับ7ก็จะได้เป็น3นะคะก็คือ13นะคะ ได้เด่นของวันที่20นั่นก็คือ4กับ3นะคะผลออก4 5 4 5 4 8ก็เข้าตัว4นะคะ หาต่อของวันที่21นะคะ หลักหน่วยก็คือ5หลัก10ก็คือ4นะคะ4บวก5ได้เท่ากับ9นะคะสูตรนี้จะชนกัน2ตัวเลยนะคะ ตัวที่2ก็คือหลักร้อยบวกกับหลัก10นั่นก็คือ5บวกกับ4ได้เท่ากับ9นะคะ ผลวันที่21ออกนะคะ33109ก็เข้าตัว9ของเรานั่นเองนะคะหาต่อของวันที่22นะคะหลัก10ก็คือ3หลักหน่วยก็คือ1นะคะ3บวก1ได้เท่ากับ4นะคะแล้วก็3บวกกับ3ได้เท่ากับ6นะคะ ก็จะได้เด่นของวันที่22ก็คือ4กับ6นะคะผลออก3 6 4 0 8 1นะคะ ต่อมานะคะหลัก10นะคะคือ6กับ4นะคะบวกกันได้เท่ากับ0แล้วก็2บวกกับ6ได้เท่ากับ8นะคะ วันที่23นะคะ เด่นของวันที่24นั่นก็คือหลัก10ก็คือ6นะคะหลักหน่วยก็คือ0 0บวก6ได้เท่ากับ6นะคะเด่น6นะคะตัวที่2ก็คือ8บวก6ได้เท่ากับ4นั่นหมายความว่าวันที่24เด่นก็คือ6กับ4นะคะ6กับ4นะคะ ดูนะคะ อย่างวันก็เข้ามาแล้ว1 2 3 4นะคะเข้ามาแล้ว4งวดนะคะสูตรนี้นะคะย้อนหลังไปยังเดินใช้ได้อยู่นะคะสูตรนี้นะคะก็เลยทบทวนให้กับสมาชิกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สูตรนะคะไม่ยากเลยนะคะเราจะใช้หลักนะคะทบทวนกันอีกนิดหนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหน่วย บวกกับหลัก10นะคะบนก็จะได้เป็นเด่น1ตัวตัวที่1นะคะแล้วก็หลักร้อยนะคะหลักร้อยบวกกับหลัก10ก็จะได้เป็นเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่าเด่นเราจะใช้2ตัวนั่นเองค่ะ วันที่24นะคะผลสรุปมาแล้วนะคะเด่นก็คือ6กับ4นะคะ6กับ4นะคะวันที่24นะคะหวยฮานอย ปกตินะคะเด่น6กับ4นะคะ ถ้าเจาะมาแล้วนะคะ ตัวเจาะนะคะสมาชิกก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เราจะดูเลขไหลเป็นหลักนะคะ เลขไหลเป็นหลักแล้วก็ เลขบางตัวแอดก็จะใช้ตัวหลักพันบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เจาะของวันที่ 24 นะคะ ตัวที่ 1 ก็คือ 64 ตัวที่ 2 ก็คือ 66 นะคะ แล้วก็ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ 48 นะคะ 3 ตัวนี้นะคะ 3 ตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวเด่นสุดนะคะ คือ 80% นะคะ ส่วนรองลงมาก็คือ 40 นะคะ 40 แล้วก็ 45 นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวรองก็คือ 45 40 แล้วก็ 61 นะคะ เอาละค่ะ ชุดของวันที่ 24 นี้นะคะ เด่น 6 กับ 4 นะคะ 64 66 48 นะคะ เด่นสุดแล้วก็ 40 45 61 นะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์ให้กับแอดนะคะ สวัสดีค่ะ